สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมาเล่น Age of History สอง อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเคล็ดลับหรือวิธีต่างๆ ที่ผมยังไม่ได้สอนในครั้งที่แล้ว หรือผมสอนผิดไปนะครับ ขอโทษด้วย โดยเริ่มจากหน้าหลักก่อนเลยนะครับ Option นะครับ คือถ้าใครเป็นมือใหม่ครับ เราก็กด Peaceful ด้วยก่อน แต่ว่าตอนนี้ผม Normal ได้แล้วครับ เพราะว่าผมเล่นมานานแล้วเนาะ Fog of War เนี่ยครับ ถ้าเราปรับเป็น Discovery เนี่ย มันจะเห็นแบบ ไม่ มันจะเห็นไม่เต็มโลกอย่างที่ผมพูดไปตอนนั้นนะครับ เราผมก็จะต้องปรับเป็น Off ครับ Game Speed ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ เอ ไอ Aggressiveness ก็คือความแบบความ ความโกรธความห้าวของ เอ ไอ ครับว่ามันจะ มันจะ มันจะชอบ มันจะห้าวขนาดไหน ถ้าใครที่เล่นเยอะๆแล้วครับ ก็ปรับเป็น สี่ร้อย ได้เลยมาดิ ส่วนผมยังเล่นไม่เก่งเท่าไหร่ก็เลย ผมก็เล่นเก่งแล้วแหละ แต่ว่าผมยังเล่นไม่นานเท่าไหร่นะครับ ก็เลยปรับเป็น หนึ่งร้อย ประมาณแค่นี้พอ และ ถ้าเราเป็น Spectator Mode นะครับ เราก็จะ เดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับ ส่วน Eternal War เนี่ย ไว้สำหรับโหมด Spectator ดี ดีกว่าครับ เพราะว่ามันไม่เหมาะสำหรับการ เล่น มันไม่เหมาะสำหรับการเล่นเลย เพราะว่า มันจะประเทศทุกประเทศเนี่ยจะทำสงครามกันอยู่ตลอดเวลา ซึ่ง ตาแรกก็ทำแล้วอะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ ตอนเริ่มเนี่ยนะ เราควรจะปรับ เงิน เอ่อ ให้เพียงพอ ทุกคนเห็นขีดไหมครับ เราต้องปรับให้มันเท่าขีด ส่วนกู๊ดเนี่ย เราก็ต้องปรับให้มันเท่าขีดเหมือนกัน คือเวลาเราเปลี่ยนการปกครองเนี่ยครับ มันจะเปลี่ยนค่าขีดให้ เราต้องปรับค่าขีดตลอดเวลานะครับ ไม่งั้นประเทศจะไม่เจริญ ต่อมา Research เราก็ต้องปรับอะไรประมาณนี้ครับ น้อยๆก่อนในช่วงแรกๆนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่มีตังค์ ส่วน investment เนี่ย ก็ตามขีดเหมือนเดิมครับ ข้างถ้าข้างล่างนะครับ military คือถ้าข้างล่างนะครับมันเยอะไปนะ ก็เงินเราก็จะหมดนะครับ และเราก็จะไม่มีเงินใช้ทำนู่นทำนี่ต่อ ส่วนเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ เปิดตรงนี้มา เราต้องเพิ่มเงินตัวเองก่อนนะครับ Income Taxation กับ Income Production สองอันนี้ครับ ผมแนะนำให้เพิ่มเลย เพิ่มเยอะๆเลยครับ จากครั้งที่แล้วเนี่ยผม ให้ไปเพิ่มห้าอันนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ผมแนะนำให้เพิ่มอันนี้เยอะๆก่อนเลย แล้วเวลาเราจะเพิ่มทหารในเมืองนั้นนะครับ เราเวลาเราจะเพิ่มทหารในเมืองนะครับ เกณฑ์ทหารอย่างเงี้ย เราก็ต้องไปเลือก Map Mode แล้วก็ Recruitable Population ก็คือประชาชนที่ ไว้สำหรับเป็นทหารได้ เนี่ยครับ ถ้ายิ่งเป็นสีดำหมายถึงยิ่ง หมายถึงคนยิ่งเยอะครับ เมืองนี้เยอะสุด เนี่ยครับ ได้ทั้ง แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน ลองนี่บ้าง แปดพันสามสิบเจ็ด คน อันนี้ แปดพัน คนครับ อันนี้ หกพัน กว่าคนครับ ส่วนถ้าเป็นเมืองน้อยๆ ก็ จะอะไรประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนอย่างเงี้ยครับ น้อยมาก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน เดี๋ยวไปดูเมืองที่น้อยที่สุดครับว่า จะเท่าไหร่ ก็นี่แหละ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน ไม่มีน้อยกว่านี้แล้ว และเวลาจะทำสงครามกับประเทศไหนนะครับ ต้องดูก่อนว่าเขาสนิทกับประเทศไหนบ้าง อย่างเช่นเกาหลีเหนือเนี่ย ผมเตรียมกองทัพไว้หน้าประเทศละ ตอนนี้ครับ เขาไม่มีสนิทกับประเทศไหนเลย เขาแค่ผูกสัมพันธ์กับบังกลาเทศ ถ้าเขาสนิทกับประเทศไหนจริงเนี่ยครับ มันจะต้องมี รูป รูปหัวใจสีเขียวครับ อย่างเช่น เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างดู ตอนนี้มันยังคงไม่มีอะครับ แต่ว่ามันจะเป็นรูปหัวใจสีเขียว ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ช่วงเริ่มต้น สังเกตว่าตอนนี้ครับ ผมไปที่ตาที่สิบแปดแล้วครับ เพราะว่า ผมแค่จะเตรียมกองทัพเฉยๆ มา ลุยกันเลยครับ เกาหลีเหนือ หรือถ้าเราอยากจะยึดเขาง่ายๆนะครับ แต่ว่าอันนี้น่าจะไม่ง่ายหรอก เราก็กดไปที่ Send Ultimatum Demand Province แล้วก็ เลือกทั้งประเทศเลยครับ แล้วก็ลองดูไปข่มขู่เขาด้วยกองทัพที่สูงที่สุดของเรา กดเซ็นเลย แต่ไม่สำเร็จครับ ดังนั้นก็ประกาศสงครามไปเลยละกัน ไม่ต้องยุ่งยาก แล้วเวลาเราจะทำให้พื้นที่ไหนนั้นนะครับ สงบ อย่างเช่นตรงนี้ครับ คือพื้นที่ที่ผมเพิ่งยึดไป แล้ว ก็กดตรงนี้ครับ ผมมีวิธีที่จะทำให้ ดูดซึมเร็วๆครับ คือการกดตรงกลาง ไม่เหมือนครั้งก่อนนะครับ ที่ผมทำช้าๆแบบนั้นคือกดตรงข้างขวา คือกดตรงข้างขวาครับ มันจะดูดซึมแค่เมืองเดียว แล้วเราก็ต้องกดเรื่อยๆครับ ซึ่งมันไม่ซึ่งมันเร็ว ซึ่งมันช้าครับ การที่เราจะเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยครับ เราต้องมีเทคโนโลยีอย่างน้อย ศูนย์จุดสี่ ครับ ตอนนี้ดูข้างล่างผมมี ศูนย์จุดสี่ แล้ว ดังนั้นผมก็จะเลือกไปที่สถานการณ์เมือง เปลี่ยนการปกครอง อ่ะ ไปเป็นประชาธิปไตยก็ได้ confirm เลยครับ นี่ เราก็จะเปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนธงครับ เปลี่ยนการปกครองเรียบร้อย แล้วเราก็ต้องตรวจสอบด้วยว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เห็นไหมครับ ถ้าเราเปลี่ยนการ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้ว แล้วมันเป็นแบบนี้ครับ เราก็ต้องลดมาหน่อย ส่วนกู๊ดก็ลดลงมาอีก อันนี้ก็เพิ่มขึ้นมา เพิ่มไม่ถึงขีดนะคะ ไม่งั้น ประเทศก็จะไม่เจริญ วิธีอัปเกรดเมืองนะครับ เราก็กดไปที่เมืองที่เราต้องการ กดไปที่มอครับ และเราจะสร้างอะไรก็สร้างเลย อย่างเช่นผมจะสร้างฟาร์ม ห้องสมุด แล้วก็ สร้างอะไรก็สร้างนะครับ หรือจะ หรือจะเก็บเกี่ยวก็ได้ ผิดเมืองอีก แล้ววิธีจะเพิ่มความสุขในเมืองนะครับ ก็ ง่ายๆคือ สร้างเทศกาลในเมืองนี้ครับ แค่นี้เลยจบ ถ้าเมืองหลวง ถ้าเมืองหลวงเราใหญ่ไม่พอครับ เราต้องการเมืองหลวงที่ใหญ่ๆเพิ่ม เราก็เปลี่ยนเมืองหลวงเลยครับ ตรง ตรงนี้ แล้วก็กด move capital เลยครับ กด confirm ถ้าเราสนิทกับประเทศไหนมากๆนะครับ เราอะสามารถขอเป็น ขอเป็นเชื่อมสัมพันธไมตรีได้ครับ อย่างนี้ ลองดูกับจีน เนี่ยครับ ได้แล้ว ลอง เอ่ย ลองกับอเมริกาดู อืม ถ้าถ้ามันเป็นสีเขียวนิดนึงแบบนี้ครับ มันจะไม่ได้ครับ ลองกับรัสเซียก็ไม่ได้เหมือนกัน งั้นก็ได้แค่จีนนะครับ ตอนนี้ เนี่ย ถ้ามันเป็นสีแดง ถ้ามันเป็นสีแดงแบบนี้ครับ แสดงว่า เอ ไอ มันไม่ยอมเป็นเป็นมิตรด้วย และตอนนี้ครับผมจะสอนเปิด Spectator Mode นะครับ ถ้าผมเปิด Spectator Mode นะครับ ผมอ่ะจะไม่เล่นเป็นประเทศอะไรเลยทั้งนั้น เนี่ยครับ ดูข้างบน ผมจะไม่ได้เล่นเป็นประเทศอะไรเลยทั้งนั้นครับ และผมก็จะได้ดูว่าประเทศนั้นอ่ะเป็นยังไงกันบ้าง เป็นแค่โหมดดูเฉยๆครับ ไม่มีอะไร ถ้าเราเปิดโหมด Eternal War นะครับ ประเทศทุกประเทศนะครับ เขาจะประกาศสงครามกัน เดี๋ยวผมให้ดูครับนี่ เละ เละสะใจเลยใช่ไหมล่ะครับ คนที่ชอบสงคราม <laughs> ถ้าประเทศหลายประเทศเนี่ยครับทำสงครามกันเยอะๆ มันก็จะมีคนเนี่ยมาก่อกบฏแบบนี้แหละครับ มี ผมว่าน่าจะมีเยอะกว่านี้ คงน่าจะไม่มีแล้วมั้ง ไม่มีแล้วครับ ถ้าคนก่อกบฏแล้วเขาชนะนะครับ เขาก็จะเกิดเป็นประเทศใหม่ครับ แบบนี้ เป็นประเทศอะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นชนเผ่าจากประมาณ ห้าพัน ปีก่อนแล้วมั้ง ตรงนี้เนี่ยครับ มีประเทศเกิดใหม่สองประเทศครับ เป็นประเทศอะไรก็ไม่รู้อยู่ในแอฟริกานะครับ